ถ้าเป็นชาวสวรรค์แล้วนี่จ๊ะ หมดสิทธิ์ทำบุญแล้วเนาะ นอกจากนานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง อย่างพระอินทร์เนี่ย นี่ มากับนางสุชาดานะ มาใส่บาตร แปลงเป็น มนุษย์เนาะ มาใส่บาตรพระมหากัสสปะใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับนี่เนาะ ทำเป็นโอ้โหน่าสงสารนะ จนๆเนี่ยนะ พระมหากัสสปะเนี่ย แม้ท่านมีทิพจักขุแต่ถ้าไม่ได้ดูเนี่ยนะมันก็ไม่เห็นนะเหมือนเรามีดวงตาถ้าเราไม่ดูอะไรเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะ นี่ ก็นึกว่า เป็นคนยากจนเข็นใจเนาะ จึงเปิดฝาบาตรให้ โปรดสัตว์จริงๆจ้ะนี่เห็นไหม เพื่อให้เอาก้อนข้าวหรืออาหารใส่ลงไปในบาตร แล้วบุญก็เกิดขึ้นนี่อย่างพระอินทร์เนี่ย ปุ๊บบุญเกิดเลย แต่อาหารเนี่ยมันจะแตกต่าง จากทุกครั้งเอ๊ะทำไมกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งเมืองเลย เล็งแล้วคันนี้เล็ง ทำไมท่านทำเงี้ย นี่มา ขวางบุญ ผู้ที่ขัดสน บอกก้าวก็ผมก็ขัดสน เพราะมีเทพบุตรใหม่เพิ่งไปบังเกิดขึ้น รัศมีก็สว่างแล้วก็ นี่สว่างกับผู้ปกครองนี่มัน ถ้าพูดภาษาบ้านๆคืออายฟ้าอายดินอย่างนี้เนาะ แปลว่า ถ้าเป็นชาวสวรรค์ เป็นกายทิพย์นี่หมดสิทธิ์ทำบุญนะ ทำได้เฉพาะมนุษย์ แอน พบกึ่งหยาบกึ่งละเอียดอ้าว ตรงนั้นก็ยัง มีสิทธิ์ทำบุญเพราะยังมีกายหยาบอยู่ แต่สามารถปรับหยาบไปสู่สภาวะละเอียดได้ นี่จ้า เพราะใจอยู่กับละเอียดเสมอตลอดเวลา กลิ่นศีลกลิ่นธรรมก็เกิดขึ้นใจหยุดนิ่งตลอดน่ะ เคลื่อนไปสู่ภายใน มันน่าอัศจรรย์แค่หยุดนิ่งเฉยๆเนอะ กลิ่นศีลกลิ่นธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้น นี่จ้ะ สิ่งดีๆก็เกิดขึ้น แล้วก็ เมื่อเป็นภพภูมิที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้นะจ๊ะ ก็มักจะเป็นที่ชุมนุมของผู้ที่บริสุทธิ์ มันเหมือนกันใน ทุกระดับ ทุกมโนปณิธาน นี่ ทุกมโนปณิธานเลย ก็จะ ชอบมาแวะเวียนผ่านในตรงเนี้ย ก็ได้มีโอกาสสร้างบุญกันอีกตายเดี๋ยวไม่ไปไหนเดี๋ยว <laughs> เอาวันละนิดจิตแจ่มใส นี่นะเผลอวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> แต่กายทั้งนั้นสวยๆเลย ด้านแห่งความดีนี่ อยู่ว่าโพธิสัตว์ที่สำคัญเนาะ สำคัญมากๆเลยที่จะเปลี่ยนแปลงโลกยุคนี้เนี่ย คือถ้าเราสร้าง เด็กๆให้มีศีลมีธรรมกระแสธาตุแห่งความบริสุทธิ์ จะเกิดขึ้นมาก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  กระแสความบริสุทธิ์มันมีอยู่แล้วอยู่รอบตัวเราเนี่ย แต่ว่าเราจะดึงเอามาใช้ได้ไหม ถ้าใจเราใสบริสุทธิ์มีศีลมีธรรมก็ดึงมาใช้ได้ ก็จะวืบเข้ามาอยู่ในตัว จะทำให้ใจใส กายใสแข็งแรงสดชื่นเบิกบาน เนี่ยจ้ะ คำพูดก็มีแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องดีๆสิ่งแวดล้อมดินอากาศฟ้าก็จะสดชื่นตามไปด้วย ผลไม้รากไม้ก็จะมีรสโอชอ ฝนตกต้องตามฤดูกาล นี่ฝนมันตกยังไงก็ไม่ทราบเนาะ รู้สึกว่าจะตามใจ ตัวเองเหลือเกินเลย ไม่หนาวสักที จนกระทั่งจะทำบุญเรื่อง เสื้อกันหนาวเนี่ย เอ๊ะจะเอาไงก็หนาวให้ชื่นใจได้สักวันหนึ่ง พอให้ขยโยมทั้งหลายมีแรงบันดาลใจ ที่จะมาทำบุญ นี่นะเสื้อกันหนาวอย่างหายสงสัย เพราะปีนี้เอ๊ะจะทำบุญกันหนาว แต่มันยังร้อนอ้าวอย่างนี้แถมฝนยังมาซะอีกเอ๊ะเราจะทำบุญอะไรกันอย่างนี้นี่เนาะ ทำบุญไม่ถูกเลยตอนนี้นะ <laughs> นี่นะจ๊ะถ้าเราช่วยกันสร้างยุวโพธิสัตว์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแปลว่าศีลธรรมเกิดขึ้นในตัวผู้ใหญ่ก่อน แล้วถ่ายไปถึงเด็ก จากเด็กก็ขยายทั่วโลก ครูผู้ใหญ่จำชื่อเพลงไม่ได้ในยุคพระศรีอริยะเนี่ย ที่ผู้มีบุญมากๆเข้ามาเกิดบาปน้อยๆมาเกิดมารวมกันแล้ว โลกในยุคนั้นจะเป็นยังไงนะเด็กที่เด็กอะไรนะ จะมีสติปัญญากัน แล้วเอาใครจำได้เปิดหน่อยจ้า สาธุ แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แหม มันน่าไปเชื่อมยุคนั้นได้เนาะ คือถ้าทุกคนในโลกมีศีลมีธรรมเนี่ยนะ มันไปตรงนั้นได้นะ ไปตรงนั้นได้เพราะข้อปฏิบัติให้มีศีลมีธรรมเป็นยศีลมีธรรมก็มีอยู่แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ท่านตรัสสอนไว้แล้ว เหลือแค่เราเอามาใช้ เอามาฝึก ตนของเรา นี่นะจ๊ะ ถ้าได้แล้วก็ถ้าได้ทั้งโลกเนี่ยโอ้ นี่จะมัน change the world ได้จริงๆจะเป็นคล้ายๆในบทเพลงนี่แหละ เนื้อหาในบทเพลงคล้ายๆกับ มิติของกึ่งหยาบกึ่งละเอียดเลย อ้าว <laughs> ก็คล้ายๆกันในบทเพลงนี่ไง สัตว์พูดภาษามนุษย์ได้ ท่านที่จะพูด ตุ๊กแก สวัสดีครับ <laughs> อย่างงี้ไง นี่นะ I love you อะไรเงี้ย <laughs> ตุ๊กแกมันก็จะน่ารักเพิ่มขึ้น บอกมาร้องทุกวันได้นะ <laughs> ถึงคราวหมดอายุขัยก็จะหายแวบไปเหมือนชาวสวรรค์อย่างนั้นแหละ ชาวสวรรค์ในแวบเพราะนั้นเมนไม่ต้องมี นี่เนาะพอแวบไปแล้วเนี่ยการสวดเสยคงไม่ต้องมีบ้าง <laughs> นี่นะ นี่จ้ะ คล้ายๆกับสวรรค์ แต่โลกก็ยังมีฤดูกาลมีอะไรแต่เป็นฤดูสบาย มนุษย์ สามารถทำสิ่งนี้ได้นะ ถ้าเราเห็นพ้องต้องกัน ทุกคนในโลกไม่มีเว้นเลยแม้แต่คนเดียวนะ เป็นอย่างนั้นได้ เด็กโสตหูทิพย์จะพูดได้ทันทีเลย มันมหัศจรรย์เลยแหละ จะเป็นปกติ กายของเราจะเป็นอย่างนี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยเลย เพราะธาตุบริสุทธิ์ที่สั่งสมจากศีลธรรมเนี่ย จะค่อยๆปรับ กาย ให้ทรงได้ส่วนผิวได้ สวยงาม นี่จ้ะทุกอย่างระบบอวัยวะภายในต่างๆงดงามมากเลย นี่ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ เวลารับทานอาหารก็เคี้ยวไปอย่างนั้น มันเคี้ยวหลอกๆนั่นนะ คือเข้าปากแล้วก็อ้าวไปแล้ว นี่อร่อยตั้งแต่ปลายลิ้นถึงปลายเล็บเลย อร่อยทั้งตัวไงเรานึกไม่ออกหรอก เราอร่อยแค่คอนั่นเองพอเลยไปแล้วเอาลืมแล้ว ลืมแล้วก็ต้องเอาใหม่